นี่นกยังเอิ้นนกยังเนี่ย
นกเก็ดหอย
นกปากห่างดินกเก็ดหอย
นกปากหาง
เอิ้นนกอย่างท่านผู้ชมนี่ผู้ใดจำนกได้เด้อผู้ใดชำนาญเลี้ยงนก งานเลี้ยงนกเนี่ยนกอย่างน้อยเนี่ยนกปากห่างดิ นกเก็ดหอย นกเก็ดหอยหลายๆตัวท่านผู้ชมเพิ่นตัวหนึ่ง อีกตัวหนึ่ง ท่านผู้ชม อีกตัวหนึ่ง
ตัวเท่าแรงเลยแรงราวๆเนี่ย
นกเก็ดหอย นกเก็ดหอยท่านผู้ชม
แรงอ่ะ
ท่านผู้ชม เก็ดหอย ท่านผู้ชม อีกตัวหนึ่งโอ้ท่านผู้ชมคุณ ส่องมาใกล้ๆใกล้ๆท่านผู้ชม ใกล้ๆใกล้ๆ บินไปแล้วบินไปแล้ว บินไปแล้วท่านผู้ชม ตัวนี้เพิ่นได้ไป ส่องดูนก ตัวนี้ตัวหนึ่ง ตัวหนึ่งท่านผู้ชมนี่ หากินปลาจอบกินปลา จอบกินปลา จอบกินปลา อยู่เขตพันธุ์ห้ามล่าสัตว์บึงละหานท่านผู้ชมเนี่ย ห้ามล่าสัตว์ นกปากห่างสิ